สวัสดีค่ะพลอยนะคะ ก็วันนี้นะคะ ตอนนี้ตอนเช้านะคะเอ่อของวันที่ สิบห้า มีนานะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวพลอยจะไปตรวจโควิดกันนะคะ ซึ่งเอกสารนะคะที่ใช้เตรียมในของการตรวจโควิดเนี่ย ก็จะมี อ่า บัตรเวรุกินทะลุจงหรือว่าบัตรกาม่านะคะ หรือว่าเอ่อถ้าคนไม่มีวีนะคะ ก็คือจะเป็นพาสปอร์ตนะคะ สามารถไปรับการตรวจได้ฟรีนะคะ จากเอ่อ 보건소นะคะ หรือที่มีเต็นท์ตรวจนะคะของแต่ละเขตนะคะ ก็เอ่อค่าตรวจนะคะ ตอนนี้คือฟรีนะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง มีนานะคะสำหรับคนต่างชาตินะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้ตรวจนะคะ หรือว่าอ่าฝ่าฝืนนะคะ ก็จะมีค่าปรับนะคะเอ่อสามล้านวอนสามล้านวอนนะคะ เดี๋ยวถ้าไงเราจะไปตรวจกันนะคะ
A few moments later.
ตรงนี้เป็นสถานที่ตรวจนะคะของโควิดนะคะที่อยู่แถวบ้านพลอยนะคะ ก็คืออยู่ที่ชุมชนหยกนะคะ ก็ข้างหน้านะคะก็จะมีเต็นท์ให้บริการนะคะ ก็ถ้ามาแต่เช้านะคะ คนจะไม่เยอะนะคะแล้วก็ไม่แออัดนะคะ ส่วนระยะเวลาในการตรวจนะคะของแต่ละพื้นที่นะคะจะแตกต่างกันนะคะ ถ้าอย่างที่พลอยมาทำการตรวจนะคะ ก็คือจะเริ่มตั้งแต่ สิบโมงเช้านะคะ ถึง ห้าโมงเย็นนะคะ พักเที่ยงตอนบ่ายโมงถึงบ่ายสองนะคะ แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์นะคะ หรือว่าวันหยุดนะคะตะเลิกนะคะ ก็จะเปิดทำการนะคะ ตั้งแต่เที่ยงนะคะ ถึงสี่โมงเย็นนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือเจ้าหน้าที่นะคะ จะสเปรย์มือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเข้าไปนะคะ แล้วก็กรอกประวัติส่วนบุคคลเบอร์โทรนะคะ มีการโทรนะคะ ว่าเป็นเบอร์โทรจริงหรือเปล่านะคะ แล้วก็ประวัติการเจ็บไข้ได้ป่วยของเรานะคะ ตามเอกสารนี้เลยค่ะ เมื่อกรอกเอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รับอุปกรณ์การตรวจนะคะ จากเจ้าหน้าที่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ รับเอกสารคำแนะนำหลังการตรวจนะคะ ตามนี้นะคะ หลักการปฏิบัตินะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เข้ารับการตรวจบริเวณนะคะ จะมีการตรวจสองแห่งนะคะ ก็คือลำคอแล้วก็โพรงจมูกนะคะ อาการข้างเคียงนะคะ แสบคอเล็กน้อย แล้วก็เจ็บจมูก เจ็บจมูกเล็กน้อยนะคะ
ฮัลโหลค่ะพลอยก็เอ่อตรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เจ้าหน้าที่ก็จะให้กรอกเอกสารนะคะ ว่านามสกุลชื่อวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรนะคะ อะไรนะคะ แล้วก็เอ่อเพศ เป็นเพศหญิงเพศชายนะคะ แล้วก็เอ่อเราเคยเรามีประวัตินะคะว่าเอ่อมีอาการอะไรหรือเปล่านะคะ ก็เราจะเช็คนะคะ เดี๋ยวพลอยจะ ขึ้นนะคะ วิธีการ เอ่อเขียนเอกสารนะคะ ยังไงนะคะ ก็อ่าเมื่อกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะคะ เจ้าหน้าที่จะให้ตัวนี้เอกสารมานะคะ คู่มือนะคะ หลังจากการตรวจนะคะ ว่าเราต้องปฏิบัติอย่างไรบ้างนะคะ เราก็เสร็จแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ก็อ่า จะให้มาตรงที่ห้องตรวจนะคะ ก็คือจะมีการที่เอ่อเอาตัวอุปกรณ์นะคะ เข้าไปที่ตัวเช็คที่ตรงตรงคอนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะตรวจไปช่องจมูกนะคะ อาจจะเคืองๆนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้เจ็บมากแป๊บเดียวนะคะ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะ ไม่ได้นานแล้วก็ไม่ได้ยากมาก แต่ว่าอยู่ที่ว่าถ้าเรามาเช้านะคะ ก็คือคนจะไม่ได้เยอะนะคะ แล้วก็เอ่อ ยังไงก็ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ ก็ถ้ายังไงก็ขอจบคลิปวันนี้นะคะ ก็ยังไงดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
หลังจากวันที่ตรวจนะคะ วันถัดไปนะคะ ก็จะมีข้อความแจ้งนะคะ ผลการตรวจนะคะ เอ่อ ว่าเราติดโควิดหรือเปล่านะคะ ถ้ามีคำว่าอึมซองนะคะ หรือว่า negative นะคะ แสดงว่าเราไม่ติดเชื้อโควิดนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่อง YouTube มีตังนะคะ ชินฮันแบงค์ไทยแลนด์ค่ะ ขอบคุณค่ะ